Crypto Top Trend วันนี้สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอัปเดตราคาเหรียญแล้วก็ข่าวของเหรียญต่างๆนะ โดยเฉพาะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเหรียญไหนก็ราคาขึ้นหมดถูกไหมครับ Bitcoin ก็บวกไปกว่าโอ้โห ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โฟกี้ก็บวกไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เปเป้ก็ สามร้อย ดับเบิลยู ไอ เอฟ ของ Solana ก็ไป สี่ร้อย ครับ Bonk ก็บวกยังมาร้อยกว่าๆเลยนะ ชิบงชิบะอะไรนี่คือบวกหมดนะ แล้วก็แม้กระทั่งวันนี้เองนะครับ ก็มีหลายตัวที่ก็ยังบวกอยู่ไม่ว่าจะเป็น โฟกี้นะครับ เปเป้ ดับเบิลยู ไอ เอฟ Bonk อะไรก็แล้วแต่ ก็ยังบวกซะเป็นส่วนใหญ่แล้วก็บวกเยอะด้วยนะครับ แต่เหรียญหลักๆที่เป็นเหรียญตัว บิตคง Bitcoin เงี้ยก็บวกมานิดเดียวนะไม่ว่าจะเป็น Ethereum ก็ไม่ได้แบบขยับอะไรให้เรารู้สึกว่ามันขยับเนาะ แต่ก็มันบวกมาแล้วเนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์วันเนี้ยก็คงที่จะไม่ได้ลดอย่างไม่ได้บวกอะไรมากก็คือลดความร้อนแรงลงนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ในส่วนของข่าวแรกเลยเนาะ เพราะว่าวันนี้เองนะครับหรือว่าคุณ Elon Musk เองเนี่ยเขาก็ได้ยื่นฟ้องคุณ Sam Altman นะครับ กล่าวที่ถูกกล่าวหาให้ว่าใช้ OpenAI ในการแสวงหาผลประโยชน์เนาะ ซึ่งก็ต้องเล่าแบบนี้ก่อนครับว่าคุณ Elon Musk หรือว่าคุณ Sam Altman เนี่ยซึ่ง OpenAI เนี่ยก็คือบริษัทบริษัทหนึ่งเนาะที่เราใช้ในส่วนของตัว ChatGPT นั่นเองครับ ก็ที่จริงแล้วเนี่ยเขาก็เป็นหุ้นส่วนกันนะแต่ว่าตอนนี้เขาก็แยกย้ายกันออกมาเนาะ Elon Musk ก็เป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเองนั่นแหละนะครับก่อนคือย้อนกลับไปในอดีตเลยนะครับหลังแต่พอมาก็คือแยกย้ายกันต่างคนต่างทำหน้าที่ต่างคนต่างมีกิจการของตัวเองครับอ่ะและหลังจากนั้นครับ Elon Musk เนี่ยเขาก็ได้โพสต์บนเอ่อ X ของเขาว่าเขาเนี่ยจะทำการยื่นฟ้องตัว OpenAI และคุณ Sam Altman เนื่องจากผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีทั้งสองเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนที่มีบทบาทสำคัญในโลกคริปโตเนาะแล้วก็แฟนๆเองเนี่ยก็กำลังสองจิตสองใจไม่รู้ว่าจะเลือกข้างไหนเนาะก็เอ่อก็ได้แต่แบบสนับสนุนทั้งสองฝ่ายครับแล้วก็ยังไม่เลือกสียังไม่เลือกข้างกันเองนะก็ดูเหมือนว่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาเคยรักกันเคยแบบโอ้คือทวิตบอกถึงขอบคุณกันแบบว่าเอ่อ thank thank you กันอะไรเงี้ยก็ตอนนี้คือเหมือนกับว่าจะมาฟ้องร้องกันซะแล้วเนาะอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปเนาะเหมือนกับว่าพันธมิตรกลับมาแบบว่าเอ่อเล่นงานกันเองนะหลังจากที่มันมีปมหรือว่ามีข่าวมาว่าเฮ้ยผู้ก่อตั้งหรือว่าในส่วนของเอ่อ ซี อี โอ ของ OpenAI เขา Elon Musk เนี่ยเขาจะยื่นฟ้องในส่วนของข้อกล่าวหาว่าด้วยการทรยศต่อปฏิญาณในการก่อตั้ง OpenAI ซึ่งเป็นบริษัทด้านปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ของ Elon Musk เขากล่าวว่าเอ่อแม้ว่าองค์กรจะถูกสร้างขึ้นเพื่อไม่แสวงหาผลกำไรนะคือตอนแรก Elon Musk เขาก็มีส่วนร่วมในนี้แหละครับก็คือว่าจะสร้างมันขึ้นมาเพื่อไม่ได้แสวงหาผลกำไรแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเอ่อตัวบริษัทเองอาจจะไม่ได้แสวงหาผลกำไรนะแต่ Sam Altman เองเนี่ยกำลังเปลี่ยนมันให้กลายเป็นธุรกิจที่แสวงหาผลกำไรอย่างเช่นการจะใช้ ChatGPT OpenAI อะไรแล้วแต่ก็ต้องเสียเงินหรือทำข้อมูลต่างๆแล้วก็เพิ่มข้อมูลให้กับด้าน Microsoft มีการโฆษณานั่นนี่นู่นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเออมันผิดวัตถุประสงค์ในส่วนของคำปฏิญาณที่เขาเคยให้ไว้ในส่วนของการก่อตั้งบริษัท OpenAI เมื่อตอนแรกนะอ่ะแน่นอนครับว่าเมื่อมันใช้ได้ดีขึ้นอะไรนี้มันก็ต้องมีการแบบว่าเออหากำไรเล็กน้อยๆซึ่งมันก็อาจที่จะต้องฟ้องร้องกันว่าโอเคมันผิดไปจากคำปฏิญาณตอนแรกที่ เราตั้งเป้าหมายกันไว้ว่าไม่แสวงหาผลกำไรอะไรประมาณนั้นนะ ต้องมารอลุ้นครับว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงแต่ก็อยากให้นะครับสองคนที่มีอิทธิพลด้านนะครับคริปโตเขาก็แบบดีกันนะเพราะก่อนนี้เขายังเคยบอกว่าการ short นะหุ้นของ Tesla เนี่ยถือว่าเป็นข้อผิดพลาดอย่างมากนะในส่วนของคุณ Sam Altman เขาเป็นคนพูดแบบนี้ครับ Elon Musk เขาก็กล่าวขอบคุณนะที่ไม่ได้ทำการชงทำการ short อะไรนะก็ถือว่าเป็นการผิดพลาดอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนรักหักเรียนโหดก็เป็นได้นะเพราะว่าเมื่อก่อนเคยรักกันแต่ว่าโลกธุรกิจเนาะมันก็ไม่มีมิตรที่แท้จริงหรือว่าศัตรูที่ถาวรอยู่แล้วนะขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นผลประโยชน์มันจะไปตกอยู่ที่ใครนะอ้าวครับต่อมาครับ โอ ที ซี นะครับไม่มี Bitcoin ขายแล้วนะอ่ะซึ่งก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อก่อนหน้านี้ที่มันมีเจ้าต่างๆเนี่ยเข้ามาซื้อ Bitcoin นอกกระดานไม่ว่าจะเป็น BlackRock เองอะไรก็ตามแต่ที่ในส่วนของ Grayscale หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับที่เขาเทขาย Bitcoin เขาเทขาย Bitcoin ทำไมราคา Bitcoin ไม่ร่วง BlackRock ซื้อขึ้นกลับไปถึงสองเท่าสามเท่าทำไมราคาไม่ขึ้นเพราะว่าเขาไปขายข้างนอกหรือว่าไปขาย โอ ที ซี ข้างนอกเองคือมันไม่ได้เกี่ยวในกระดานแล้วหลังจากนั้นครับก็มีครั้งหนึ่งที่เลยทำให้ Bitcoin กระโดดมาที่ ห้าหมื่น ได้เพราะว่านอกกระดานไม่มีให้ซื้อแล้วครับก็ต้องมากว้านซื้อข้างในเราก็ยังบอกเลยครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าข้างนอกเนี่ย BlackRock เขาเก็บไปหมดเนี่ยแล้วเขาต้องการเก็บมากกว่านี้ซึ่งมันยังไม่พอกับลูกค้าของเขาเนี่ยเขาจะต้องมากว้านซื้อในกระดานทันทีที่เขามากว้านซื้อในกระดานนั่นจะทำให้อ่า Bitcoin ที่มีอยู่ในกระดานแล้วก็ปริมาณการขุดที่มันขุดมาได้แค่เก้าร้อยต่อวันเนี่ยมันไม่ทันเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าโอเคราคามันก็จะสูงขึ้นและจะทำให้ Bitcoin ไปที่ หกหมื่น ได้แล้วมันก็มาไปที่ หกหมื่น ได้จริงๆและหลังจากนี้ถ้าเกิดความต้องการยังมากกับ Bitcoin Spot ETF อีกเนี่ยก็จะหมายความว่าราคา Bitcoin อาจจะไปได้ไกลกว่านี้และอาจจะ all time high ได้เร็วกว่าในส่วนของตัว Halving ก็ได้เพราะว่าแม้กระทั่งในไทยเองตอนนี้ก็เล็งนะครับ Spot Bitcoin ETF อ่ามาแล้วนะอ่าฮ่องกงเองก็ตามแต่แล้วหลายประเทศเดี๋ยวคงจะเริ่มทยอยทยอยยอมรับในส่วนของตัว Spot Bitcoin ETF มากขึ้นนะอ่ะนั่นหมายความว่ายิ่งถ้าเกิดมันมาเร็วแค่ไหน all time high ก็อาจจะไปได้เร็วกว่านั้นครับแต่ก็ก่อนหน้านั้นก็มีวาฬเข้ามาเก็บ Bitcoin อีกประมาณ หกแสน ถูกไหมครับอ่ะที่ได้เล่าข่าวไปแล้วเขาเก็บในกระดานด้วยนะเพราะว่านอกกระดานไม่มีแล้ววันนี้ก็มีรายงานข่าวมาว่าตอนนี้ โอ ที ซี ไม่มีแล้วที่เหลือถ้าเกิดเขาอยากได้เขาก็จะต้องนะครับทำการมากว้านซื้อในกระดานเท่านั้นซึ่งสิ่งที่เขาจะกว้านซื้อในกระดานมีอยู่สองอย่างครับหนึ่งคือกว้านซื้อแบบธรรมดาแล้วทำให้ราคามันกระโดดขึ้นไปซึ่งมันจะสูงแน่นอนนะกับอีกอย่างหนึ่งคือทำยังไงก็ได้ให้มันมีข่าวฟัดข่าวไม่ดีข่าวที่แบบคนจะต้องกลัวและทำการเทขายอาจจะมีการเทขาย Bitcoin มาระลอกหนึ่งแล้วทำให้ราคามันยุ่งแล้วก็หลุดลงมาหลังจากนั้นครับก็ประโคมข่าวร้ายๆเกิดขึ้นมาแล้วทำให้คนเทขาย Bitcoin แล้วเขาก็รอรับมันมีอยู่สองกรณีแบบนี้ครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่สามารถหาซื้อ โอ ที ซี ข้างนอกได้นะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ARK Invest เอง BlackRock เองก็บอกว่า Bitcoin จะไป แปดหมื่น นะต่อมา Bitcoin จะไป เก้าแสน นะหรือแม้กระทั่ง Fibonacci เองก็ยังบอกว่าจะไป เก ก้าหมื่น ไปถึง เก้าแสน หรือแม้กระทั่งหลายๆคน แพลน บี อะไรพวกนี้เขาออกมาบอกเฮ้ยมันจะไปหลักล้านเลยประมาณนั้นนะก่อนที่เอ่อปีนี้ในในส่วนของ cycle ของ bull run ครั้งนี้เนาะแต่รอบหน้านี่อาจจะไปได้ไกลกว่านี้หรือมันอาจจะไปแตะหลักล้านภายในรอบนี้หรือรอบหน้าหรือตอนไหนไม่รู้นะครับแต่ว่าในส่วนของ Fibonacci ในส่วนของกราฟหรือว่ากระแสความต้องการ Bitcoin เนี่ยมันกำลังเพิ่มมากขึ้นและก็ผู้คนเนี่ยยังไม่ได้เข้ามามากพอเท่ากับปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตอนนั้นเนี่ยที่ Bitcoin พุ่ง ไอ ออ สาม ไฮ ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน ได้ตอนนั้นคือคนจะเข้ามาเยอะมากแต่ตอนนี้เพียงแค่แบบ ฐานฐานเองนะฐานฐานถ้าเกิดเราสังเกตเห็นกราฟคลิปที่แล้วถูกไหมครับคือจำนวนคนเนี่ยเข้ามาถือเข้ามาซื้อเนี่ยมันยังอยู่ในโซนที่แบบว่าล่างๆนะครับยังไม่แตะคืออยู่ในระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะก็ยังไม่แตะศูนย์ หนึ่งหรือว่าสอง สามเลยนะอ่ะยังไม่ถึงสี่ก็คือว่าปลอดภัยนะตอนนี้อยู่ระดับหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้นะครับนี่แค่ระดับหนึ่งยังไปที่ หกหมื่น ได้แล้วถ้าเกิดว่าไประดับสองระดับสามระดับสี่เนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนซึ่งสิ่งนี้เราก็ไม่มีทางรู้นะก็ต้องรอให้ตลาดมันเฉลยออกมาแต่บอกเลยครับว่าถ้าเกิดว่าใครจะเข้าตอนนี้ก็อาจจะต้องรอจังหวะดีๆนะครับที่ดูว่าราคามันจะย่อให้เราได้เก็บหรือเปล่าหรืออาจจะไม่ได้ย่อไปมากกว่านี้ก็ได้เพราะราคา Bitcoin ตอนนี้ก็อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน ถึง หกหมื่นสองพัน เพราะวานเขาซื้อที่ราคา หกหมื่นหนึ่งพัน ถึง หกหมื่นสองพัน นี่แหละนะครับที่ต้นทุนประมาณนี้อยู่ที่ประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่น บี ที ซี นะครับแล้วก็มี address ที่เข้ามาถือเนี่ยประมาณหนึ่งล้าน address อย่างที่ผมได้เล่าไปนะอ่ะถ้าเกิดว่าวานก็ซื้อระดับนี้เราจะรอให้มันหลุดระดับนี้ก็คงที่จะอาจจะยากเนาะแล้วก็ระดับความกลัวความโลภคือตอนนี้แบบ ความโลภนี่แบบปาไปแบบ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรอดูครับว่าวานเนี่ยจะมีความโลภหรือความกระหายในส่วนของกำไรมากขนาดไหนยิ่งมีความโลภความกระหายมากก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยได้มีโอกาสที่จะเล่นรอบมากขึ้นนะเพราะว่าตอนนี้ Bitcoin ย่อลงมาแล้วก็ต้องรอหาจังหวะเก็บนะหาจังหวะเข้าให้ดีนะครับว่าเขาจะหลุดลงไปมากกว่านี้หรือเขาจะพุ่งขึ้นไปต่อเลยนะเพราะว่าเราต้องดูกันว่าเอ้ยตอนเนี้ยเขาเนี่ยบวกมาช่วงต้นเดือนหรือว่าปลายเดือนอ่าแล้วนะช่วงกลางเดือนเนี่ยเขาจะย่อหรือเปล่าหรือเขาจะแบบเล่นสับขาหลอกปกติแล้วช่วงต้นเดือนหรือปลายเดือนเนี่ยมันจะขึ้นถูกไหมครับพอกลางเดือนมันจะลงอาจจะสับขาหลอกคือแบบว่า ต้นเดือนก็ขึ้นแล้วไปขึ้นกลางเดือนอีกแล้วก็ปลายเดือนค่อยไปลงอะไรประมาณนั้นซึ่งเราก็แบบกังวลอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะข่าวต่อมาครับเริ่มมีกลิ่นแล้วนะสำหรับตัว Dogecoin นะครับเตรียมผงาดหลังสัปดาห์นี้นะครับราคาปรับขึ้นกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ว่าเหรียญไหนก็ปรับขึ้นเนาะเพราะว่า Dogecoin เองเนี่ยก็มายืนอยู่ที่จากหนึ่งบาทมาสองบาทมาสามบาทมาสี่บาทได้นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมเพราะเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ขยับเนาะจะขยับช่วงเฉพาะเฉพาะนะในส่วนของตัว Bitcoin ก็ชักขึ้นแรงๆกับมีการทวิตอะไรเกี่ยวกับของ Elon Musk อย่างเช่นในส่วนของ Experiment Elon Musk ทวิตรูปหมาอะไรพวกนี้นะครับอ่ะสิ่งนี้ก็เลยทำให้ราคา Dogecoin เนี่ยกระชากขึ้นไปแต่แต่นะครับแต่ครับในเมื่อนะครับการถือครองของ Dogecoin ในหมู่ของนักลงทุนเนี่ยที่ร่ำรวยหรือเรียกว่าเจ้ามือเนี่ยตัวอย่างเช่น Address ที่ถือ Dogecoin กว่า หนึ่งแสน Dogecoin เนี่ยก็เพิ่มขึ้นกว่า ศูนย์ จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะตั้งแต่ต้นปี นั่นหมายความว่าตอนนี้คนอาจจะหันมาเล่นเหรียญมีมมากขึ้นเพราะว่าในส่วนของ Solana ก็มีเหรียญมีมที่เจ๋งๆนะครับทำให้คนเก็งกำไรได้มากขึ้นและตัวของชิบะเองก็เพิ่มขึ้นมาด้วยเหมือนกันนะแล้วตัวพี่ใหญ่ของเหรียญมีมอย่างตัว Dogecoin จะไม่เพิ่มหรือว่าจะไม่มีคนสนใจจะเป็นไปได้ก็ต้องมีบ้างนะเพราะว่าเมื่อเหรียญตัว Dogecoin ขึ้นนะครับเหรียญอื่นก็จะขึ้นด้วยเพราะว่าในส่วนของตัว Dogecoin เขาเป็นพี่ใหญ่อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะว่าคนเขาไว้วางใจเพราะว่าราคาเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะขยับได้นะถ้าเกิดเราถือในระยะยาวแต่เหรียญมีมที่มันเกิดขึ้นใหม่ๆคนเขาอาจจะแบบกังวลใจว่าเฮ้ยมันจะตายไหมแต่ว่าถ้าเกิดมาดูในส่วนของตัว Dogecoin แล้วโอเคมันเกิดมานานมันอยู่มานานแล้วมันก็อยู่ยั่งยืนยงมีขึ้นมีลงตามไซเคิลของตลาดก็เลยคิดว่าโอเคคนอาจจะเทเหรียญเข้ามาในส่วนของ Dogecoin มากขึ้นเพราะว่าบางคนอาจจะแบบกังวลใจว่าเหรียญที่มันเกิดขึ้นใน Solana เหรียญที่มันเกิดขึ้นในตัวของ Ethereum หรือว่า บี เอ็น บี เองเนี่ยใหม่ๆเนี่ยมันจะล้มหายตายจากหรือเปล่าก็เลยเลือกที่จะลงในส่วนของเหรียญมีมเบอร์หนึ่งอย่างตัว Dogecoin นั่นเองครับอ่ะสิ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณเนาะว่ามันอาจที่จะปรับราคาสูงขึ้นไปที่ สิบสามบาท สิบห้าบาทพุ่งขึ้นไปแบบ ยี่สิบบาทเหมือนตัวครั้งก่อนที่เป็นบูรันหรือเปล่าจะไปแตะหนึ่งดอลลาร์ได้เพราะครั้งนั้นก็คือเกือบแล้วนะอ่ะเราต้องรอดูครับว่าปีนี้หรือว่ารอบนี้เขาจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับโอเคสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ